ใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาชาปลายมือปลายเท้าเส้นตึงนิ้วล็อกกระดูกอุ่นนะคะบอกเลยนะคะสินค้าของเราตอบโจทย์ทุกอาการได้ตรงจุดมากๆเลยนะที่สุวันเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวอาตมาก็ขอขอผู้แปลภาษาผาเลยนะครัุกโกรกคามมสาในยงเขาเลยปวดทรมานต้องถือไม่เท้านะให้แฟนประยุงเข้า้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดกระขาบวมตุยเลยเจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบากใช้ไม้เท้าค่ะ เด็นตัวนี้ปวข้อเข่าทิ้งไปได้เลยปวดข้อปวดเข่านิ้วหรอกปวดบางทีปวดเราไห้แน่นอนจริงๆค่ะห้ากล่องมีเห็นผลทันทีแล้วทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายร้ไรเลยค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรง่ะเห็นบอกว่านะก่อนที่จะมาพกปิดสารีบุญเนี่ยลูกๆได้เตรียมสตังค์เพื่อที่จะให้ผ่าแล้วถูกต้องแล้วค่ะไปโรงพยาบาลนี่หมอนัดผ่าแล้วก็ผัดหมอมาว่าขออีกสามเดือนนะคะขออีกสี่เดือนนะคะขอลองทานยาดูก่อนแล้วหลังจากที่ททานนะคะเป็นยังไงคะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดมมยคคะะจริงากเล่ รับประกันเลยค่ะว่าดีมากแน่นอนจริงๆค่ะห้ากล่องทันทีแล้วทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรเลยค่ะแม่ซึ่งอายุ91ปีนะคะปวดหัวเข่าข้งของข้างหปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะเดินเดินไม่ไหวอะคะพอเรามาเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกก็ไม่เดินยังไง นี่นะคะพี่ทัศณีย์นะคะก็จะชงแล้วชงน้าประมาณครึ่งแก้วกับน้าเย็นปกติค่ะแล้วก็คนคนๆผงจะเป็นสีอะไรคะสีเหลืองๆค่ะสีเหลืองๆเนาะขานี่ก็คนประมาณนี้นะคะทาง่ายมากๆคะแล้วก็ข้นต้นเนาะคุณแม่นะคะอายุเก้าสเ็ดปีก็จะมาทานให้ดูการันตียืนยันปลอดภัยหายห่วงนะคะอ่าคุณคุณแม่จะทานแล้วนะคะทานได้เลยค่ะคุณแม่อายุเก้าสเ็ดปีนะคะก็ทานถึงพัาดีบุญนะคะทานง่ายไม่ขุมไม่เข่าแล้วก็ทานแล้วหายปวดกระเพาะเบาขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้น หมดแล้ว oh. right. นะคุ้มากมากเลยจริงจอยากจะค้อนมาทุบนี<_<_<_่เลยโยมปวดมากเลยโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั<_<_<_้นจริงๆนะโเลยอมเพราวันแบบอยากจะทุบข์ภูเก็ตจริงๆจะเดินลําบากมันเสียงมันมีตัวเลขเข้าไปแทงนี่ก็13ปีได้ประมาณ13ปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมพูาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อค่ะก็ก็ดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียงอาตมาก็ขอขผู้เปรตปาษาทอะไรอย่างเงี้ยถ้าผู้โกหกกมุสานิยยมอาตมามาลองฉันดูก็ดีขึ้นจริง สองข่า2สองข้างเนี่ยปวดเลยปวดประมาณสองเดือน ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมไปกดบ้างไปอะไรเงี้ยครับไปนวดมาบ้างไปนวดบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะไว้ทดลองนู่นทดลองนี่เอมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นก็พอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลยทชุดนึงกล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้แน่นอนปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วผ่านประธานดีบุญกันนะครับหายแน่นอนครับไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับคุ้มมากคุ้มคุ้มเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นครบเจอดีบุญเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยเนาะมั่นใจมั่นใจเนาะโอเคค่ะให้คะแนนเต็มร้อยเลย